ให้ร่างกายอบอุ่นก่อนนะคะ ค่อยอาบน้ำ ให้ร่างกายอบอุ่นก่อนนะคะ ค่อยอาบน้ำ ดีก็ได้แล้วแต่สะดวก 2 นาทีแล้วเหรอ เพิ่งจะนั้นเนาะสุขภาพนะคะ อย่าลืมดูแล สุขภาพกายบริหารท่าง่ายๆนะคะ เหมาะสมกับวัย อันนี้ท่าเอาง่ายๆไม่ต้องท่ายาก อย่างน้อย 10 ถึง 30 นาทีนะคะ หรือ 20 นาที ก็ได้แล้วแต่สะดวก 2 นาทีแล้วเหรอ เพิ่งจะ นั้นเนาะ จำที่เขาทำให้ดูเนาะ แต่ยังไม่ชัวร์เดี๋ยวค่อยดูไหม 3 วินาทีแล้ว 3 นาทีแล้ว บางทีเราก็ดูเขาบ้าง แต่บางอันก็จำไม่ได้ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวก็อาบน้ำแล้ว พักสักหน่อย บางทีเราก็ดูเขาบ้าง แต่บางอันก็จำไม่ได้ แกว่งแขนด้วย แต่มันเบาเนาะ ถ้าเป็นดัมเบลจริงจะ เลือกตามที่เรา ยกได้เนาะ ก็เร็วนะ2 นาที แกว่งแขนด้วย นี่ก็ได้ 3 วินาทีแล้ว3 นาทีแล้ว บริหารเอวนะคะ ก็เร็วนะ2 นาทีก็ได้แล้วแต่สะดวก2 นาทีแล้วเหรอ เพิ่งจะนั้นเนาะทีก็ได้แล้วแต่สะดวก2 นาทีแล้วเหรอ เพิ่งจะนั้นเนาะ ยุง แกว่งแขนด้วยให้ร่างกายอบอุ่นก่อนนะคะ ค่อยอาบน้ำ มาวอร์มร่างกายก่อนอาบน้ำนะคะ มาวอร์มร่างกายก่อนอาบน้ำนะคะ ก็ได้แล้วแต่สะดวก2 นาทีแล้วเหรอ เพิ่งจะนั้นเนาะ แกว่งแขนด้วย ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวก็อาบน้ำแล้ว พักสักหน่อย ให้ร่างกายอบอุ่นก่อนนะคะ ค่อยอาบน้ำ ดัมเบล <laughs> สมมติเป็นดัมเบล หนาวแล้วเราต้อง ทำให้ จำที่เขา ทำให้ดูเนาะ แต่ยังไม่ชัวร์เดี๋ยวค่อยดูไหม <laughs> ดัมเบล บริหารเอวนะคะ หนาวแล้วเราต้อง ทำให้ นี่ก็ได้ มาวอร์มร่างกายก่อนอาบน้ำนะคะ สุขภาพนะคะ อย่าลืมดูแล สุขภาพกายบริหารท่าง่ายๆนะคะ เหมาะสมกับวัย อันนี้ท่า ดัมเบล อย่างน้อย 10 ถึง 30 นาทีนะคะ หรือ 20 นาที หนาวแล้วเราต้อง ทำให้ ดัมเบล <laughs> สมมติเป็นดัมเบล มาวอร์มร่างกายก่อนอาบน้ำนะคะ ให้ร่างกายอบอุ่นก่อนนะคะ ค่อยอาบน้ำ 3 วินาทีแล้ว 3 นาทีแล้ว มาวอร์มร่างกายก่อนอาบน้ำนะคะ แกว่งแขนด้วย มาวอร์มร่างกายก่อนอาบน้ำนะคะ